สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกหนุ่มกันนะคะ เราจะมาคั่วพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ ก่อนคั่วเราก็ต้องใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ คั่วพริกขี้หนูกับกระเทียมให้สุกเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะสุกแล้วจ้า คั่วไปสักพักก็พอได้ที่แล้วเราก็ตักพักไว้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันใช้พริกสามอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทอดเอาค่ะเพื่อนๆ พริกอันนี้เพราะว่าเราคั่วก็เขาก็จะไม่สุกนะคะ หรือไม่เราก็เอาไปย่างค่ะ เอาไปย่างไฟค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าวันก็ไม่สะดวกเนาะ วันก็สะดวกที่ว่าเอาทอดเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็คือปิดฝาไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆตอนแรกเนาะ เพราะว่ากลัวน้ำมันเข้ากระเด็นเนาะ เราปิดฝาไว้ เราจะทอดให้เขาสุกเลยนะคะเพื่อนๆ พอเขาสุกแล้วเขาก็เปลือกเขาก็จะสามารถลอกออกได้ค่ะเพื่อนๆ เปลือกเขาจะร่อนออกเลยเนาะ อันนี้ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ คอยกลับด้านนะคะเพื่อนๆ ให้เขาสุกทั่วกันค่ะ วันใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆทอดไปค่ะ ไฟอ่อนบ้างไฟกลางบ้างค่ะ สลับกันไปค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เกือบจะสุกแล้วค่ะ พริกอันนี้คือไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ เขาไม่เผ็ดแล้วก็เวลาเราเอาไปทอดหรือว่าไปย่าง เขาจะมีรสชาติหวานเนาะ จะมีรสชาติหวานเหมาะกับการทำน้ำพริกค่ะ แล้วก็เอาไปทำได้หลายเมนูเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วจ้า ต่อไปวันก็จะมาทอดพริกสีเขียวกันค่ะ อันนี้ก็คือมีแค่นี้ค่ะ มีเหลือไว้ในตู้เย็นแค่นี้ก็เลยเอาทอดใส่กันเลยค่ะ อันนี้ก็เขาก็จะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเขาก็จะสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้ววันก็จะมาลอกเปลือกของพริกออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาโขลกพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมที่เราคั่วไว้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะมาโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ น้ำพริกหนุ่มนี้ส่วนมากก็เขาจะไม่กินเผ็ดกันเนาะ แต่ว่าวันชอบรสชาติเผ็ดวันก็เลยจะเติมพริกขี้หนูลงไปค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้ได้ความเผ็ดเนาะ อันก็คือโขลกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเติมพริกเม็ดใหญ่ลงไปสองเม็ดค่ะ ที่เราเอาไปทอดนะ อันนี้ก็โขลกให้ละเอียดค่ะ โขลกให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะมาเติมพริก เม็ดใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ โขลกให้เข้ากันอีกรอบค่ะเพื่อนๆ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะโขลกนานหน่อยนะคะ เพราะว่า เขามีน้ำเยอะค่ะ เวลาเราเอาไปทอดหรือไปย่าง เขาก็จะ น้ำเขาก็จะออกมาเนาะ เราก็ต้องตำให้ละเอียดหรือว่าโขลกให้ละเอียดค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆโขลกไปนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของวันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วันเนาะ วันก็ขออนุญาตพูดและขอบคุณทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับเพื่อนๆนะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจเนาะ อันนี้วันก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือโขลกเสร็จแล้วค่ะ เข้ากันดีแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันค่ะ วันก็จะเติมน้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ผงนัวค่ะ แล้วก็จะปรุงแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า รสชาติของพริกเผาหรือว่าพริกทอดของเราเขามีความหวานแล้วก็ความอร่อยอยู่แล้วค่ะ เพียงแค่เราเติมน้ำปลาผงนัวลงไปแค่นี้ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กินกับแคบหมูเนาะ หรือว่า ไก่ทอดอะไรก็ได้ค่ะ วันก็ได้เติมน้ำปลาลงไปค่ะ คนๆให้เข้ากันก็จะเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกหนุ่มของเราค่ะ ขอบคุณมากนะคะ